สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้นะครับผมพามาเบิ่งขัวนะครับ ขัวเซท่ามวก หรือภาษาไทยเขาเอิ้นว่าสะพานเซท่ามวกนะครับ แหล่งทุนมาจากทีมช่วยเหลือนะครับ ทีมช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ จากรัฐบาลญี่ปุ่น วันที่ 1 นะครับ หรือวันที่ 1 แล้วก็คือมิถุนายนนะครับ 2019 นะครับ คริสต์ศักราชนะครับ ความยาวของสะพานแห่งนี้นะครับ อยู่ที่ 160 เมตรครับผม 160 เมตรนะครับ ความกว้างของสะพานแห่งนี้นะครับ อยู่ที่ 11.8 เมตรนะครับ มีทางแล่นรถ 3.5 คูณ 2 ก็คือประมาณ 7 เมตรนะครับ ความกว้างของโตถนนที่รถแล่นได้นะครับ คือ 7 เมตรนะครับ ส่วนทางเดินฝั่งละเมตร 50 นะครับ 1.50 เมตรนะครับผม ประเภทสะพานก็คือเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับว่าสะพานแห่งนี้นะครับผมจะมีความทั้งมีความเป็นมา แล้วก็ความกว้างของสะพาน และความยาวของสะพานนะครับพี่น้องนะครับ ฝั่งพู้นนะครับจะเห็นธงชาติ แม่นมีธงชาตินะครับผม มีธงชาติ โครงการช่วยเหลือนะครับผม การเฮ็ดสะพานนะครับ เป็นของรัฐบาลลาวและญี่ปุ่นนะครับ โดยรัฐบาลญี่ปุ่นให้งบประมาณมาช่วยเหลือสะพานแห่งนี้นะครับ สะพานนี้เป็นสะพานของเซท่ามวกครับ เป็นสะพานของเซท่ามวกนะครับ มาเบิ่งครับ ความสวยงามของสะพานสวยนะครับ เป็นสะพานที่ได้มาตรฐานเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่คือความสวยงามของสะพานแห่งนี้นะครับ บ่ธรรมดานะสะพานแห่งนี้นะครับ มีเห็นบ่ครับ ข้างเทิงก็มีโซลาร์เซลล์นะครับ ยามคืนก็ติดไฟสว่างไสวนะครับผม แม่น้ำอันนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าแม่น้ำเซ เซตรงนี้เขาเอิ้นว่าเซท่ามวกนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องนะครับ พา FC ของผมนี่แหละครับ มาเลาะมาเบิ่งนะครับเนาะ <coughs> นะครับ นี่นะครับ เป็นแม่น้ำนะครับผม นะครับ ความยาวของสะพาน 160 เมตรนะครับ นี่ครับ 160 เมตรนะครับเนาะ นะครับ สะพานเซท่ามวกนะครับ มีรถสัญจรไปมาบนเส้นทางหมายเลข 9 ครับผม จากสะหวันนะเขตสู่ โอ้โห ลมแรงครับพี่น้องนะครับ จากสะหวันนะเขตสู่ไอ้ดินแดนของเวียดนามนะครับพี่น้องนะครับ สะหวันนะเขตสู่ดินแดนของเวียดนามนี่นะครับ นี่เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำเซนะพี่น้อง ผมพาเบิ่งนะครับ แม่น้ำเซไหลจากฝั่งเหนือครับ ฝั่งพู้นนะครับ ไหลลงฝั่งทิศใต้ฝั่งนี้นะครับ นี่ความสวยงามของแม่น้ำเซนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรถใหญ่มานะครับ รถใหญ่มา เฮาต้องมีความระมัดระวังหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าลมรถตีแฮงมากเลยนะครับผมนะครับ ดูความสวยงามของสะพานแห่งนี้นะครับ รถกะแล่น โอ้โห นี่ขนาดผมนั่งอยู่ซื่อนะครับ ช่วงแลงๆ ครับ รถจะแล่นหลายจักหน่อยนะครับผม รถจะแล่นหลายจักหน่อยหนึ่งนะครับ มีแต่รถใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านแฮงนะครับ <laughs> นะครับ โอ้ ผู้ใดสัญจรอยู่ประเทศลาวนี่ต้องขับรถเก่งนะครับ ต้องไหวพริบต้องดีนะครับ นะครับ เพราะว่ารถใหญ่มันหลายพี่น้อง รถ 18 ล้อ 22 ล้อ 20 ล้อขึ้นทั้งนั้นนะครับพี่น้องนะครับ โอเค หมดรถใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างเลาะต่อนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างเลาะต่อนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งสายน้ำไปนำ ช่วงเวลานี้ประมาณ 5 โมง 17 นาฬิกาน้อยๆ นะครับพี่น้อง 17 นาฬิกาน้อยๆ ผมให้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับ เป็นช่วงน้ำลงเนาะ คันช่วงน้ำขึ้น โอ้ หลายพี่น้อง เต็มฝั่งเนี่ย น้ำไหลลื่นๆๆๆ โอ้ย ความอลังการของแม่น้ำเป็นตาย้านเลยครับผม นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ เบิ่งนะครับ แม่น้ำเซนะครับ ไหลลงไปพู้นแหละครับ นี่ครับ ไหลลงไปพู้นล่ะ เห็นบ่ครับ นี่คือความสวยงามของสะพานนะครับ ความสวยงามของสะพาน พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับผม นั่นผู้สาวนะครับ โอ้ ผู้สาวยกนิ้วให้พร้อมพี่น้อง คักอยู่ คักอยู่นะครับพี่น้อง ผมพาย่างมาเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ